เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้ประจำวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สี่ ค่ำเดือน เจ็ด เป็นวันวอกไม่ถูกกับขาน จัดเป็นวันอธิบดี เหมาะสำหรับการทำงานมงคล การขึ้นบ้านใหม่ การนั่งตำแหน่งใหม่ และยังเป็นวันวิ่งโลกอีกด้วยครับ เวลามงคลวันนี้คือ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเหมาะสำหรับการทำงานมงคลและเซ็นเอกสารสัญญาครับ ทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ สีม่วงหมายถึงสุขภาพที่แข็งแรง สีเขียวการพูดคุย การเจรจา การติดต่อสื่อสาร มีณเมตตาครับ สีดำ สีเข้ม สีโทนเย็น มีความหมายถึงโชคลาภและการเงินครับ รวยให้ทันยุค รุกให้ทันเกม กับฮวงจุ้ย ห้าจี ประจำวันพุธ วันนี้ สำหรับผู้ที่มีหน้าบ้าน ประตูบ้าน หันหาทิศตะวันออกเฉียงใต้ หลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า จะจัดตกแต่งอย่างไรครับสำหรับทิศตะวันออกเฉียงใต้ในปีนี้นะครับ ไปถึงตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวสามมาร สีเขียวหยก ซึ่งถือว่าเป็นดาวที่ส่งพลังลบเล็กน้อย เป็นดาวธาตุดินครับ เรียกว่าดาวซาเพก ต้องระมัดระวังเรื่องของการเปิดหน้าดิน ตอกเสาเข็ม ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ วิธีแก้พลิกร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังมงคลและพลังบวก นั่นก็คือการจัดวางของสีเขียว ต้นไม้ประดิษฐ์ ต้นไม้จริง เป็นต้นไผ่ หรือว่าเป็นต้นไม้ธรรมชาติได้ทั้งนั้นนะครับ จัดวางไว้บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งพลังมงคลดีๆ เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีครับ สำหรับดาวดวงนี้ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ แต่ในด้านดีด้านมงคลจะส่งเสริมในเรื่องความก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ ขอขอบคุณ Air Asia เรียกรถ Air Asia Ride Super App ออกมูทั่วกรุง พรุ่งนี้พบกันครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย Air Asia เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด